จะจะหกหกแล้วจะหกแล้วไปแล้วพุ่งเลยครับไม่ต้องหกครับเข้าไปหานะครับซิกเซเข้าไปครับมาต้าครับเพื่อไปดูครับซิกเซจะกำลังจะตายแต่แฟดหลบไปได้ครับสวยงามครับเอาผู้ช่วยไว้ได้ฮะเอาละแต่มีครับเพิ่มเลือดขึ้นมาครับแต่ลูเปอร์ครับมาแต่ไกลเลยฮะโอ้นะครับมาแต่ไกลครับอดทนมานานครับได้ตัวแรกมาจนได้ครับสำหรับทางฝั่งของจีนเมื่อคืนซ้อมมาทั้งคืนเลยอื้
พุ่ง ว้าว อีกคือไหน ว้า ว โอ
มนี่ครับเฉียวหู
เอาโดนล้อมครับ
เฉียวหูเหมือนจะโดนล้อมครับกลับบ้านตัวเองไม่ได้ครับดาชานครับมาดักไว้
ปิงบอกเพื่อนเดินทางนี้
เอาฮูฮีบินเข้ามาแล้วครับแล้วผลักไปสองครับจังหวะนี้ครับไม่รอดอยู่ดีครับเฉียวหู
ต้องมากันป้อมเป็นกลางครับทงทางไปนั้นติดใส่
เอาแล้วตอนนี้ครับติดสำคัญสำคัญครับใช้กันไปหมดแล้วครับมาต้าเข้าไปครั้งหนึ่งครับและดูว่า
ว้า ว
สวยงามมากครับสำหรับช็อตนี้ครับอาเซียครับเนื้อเป็นพระเอกมาเลยครับแล้วดูครับเก็บ ซี แอล จี ไปได้สองตัวครับเป็น double kill จากฝั่งวูฟครับโอ้และจะต่อไหมครับไม่เอาไหลครับจบแค่นั้น
เอา teleport ไปไหนครับมาดักครับ
teleport ไปด้านบนมา
ลงมาด้านล่างครับ
มาด้านล่างแล้วครับตอนนี้ครับครับมุดเข้ามาครับแต่ผลักได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นครับดาชานครับแต่ว่าครับมาต้าครับรับ damage อยู่ตรงกลางครับนี่คือ support ครับอึดโคตรๆครับและพุ่งเข้ามาครับผลักในฝั่งอาฟูมูครับมาต้าตายคา ulti เลยครับแต่ตอนนี้ครับดาชานอยู่ด้านหน้าครับแต่ว่าลูเปอร์ครับเก็บเรียกว่าดึงเอ็กซ์มิตี้ได้ครับและดูครับยิงเข้าไปครับเกือบตายครับเป็น double kill จากเคนลีนแล้วเคนลีนครับพยายามจะไล่ยิงครับไล่ยิงครับเก็บไปได้อีกหนึ่งตัวเป็น
อืม เอ
triple kill แล้วยิงอีกหนึ่งตัวได้ไหมได้ไหมขออีกหนึ่งตัวครับและเป็น
ส
quadra kill เอาไม่ได้เอาได้ครับโอ้
ทำดีครับสำหรับการ teleport ของดาชาจังหวะเมื่อกี้ครับบรอนนาชอแต่ว่าไม่เอาดีกว่ามีป๊อปปี้มาวิ่งมา
มาเลยครับลูเปอร์และ
ปู้
เอสามต่อหนึ่งครับสามต่อหนึ่งครับดูครับลูเปอร์ครับจะเป็นคนจริงหรือเปล่าครับตอนนี้วิ่งหนีครับแต่ติด stun ครับด้วย passive ของบรอมเนี่ยครับแล้วมาอีกสี่ตัวครับโอ้เร็วมือมารัวๆครับเอ็กซ์มิตี้เก็บไปได้
อ้าวแล้วมาต้าจะมาแก้เกมหรือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้หรือเปล่าครับ
เอาครับมาต้าครับทางของผมปักวอร์ดไว้ก่อนปักวอร์ดไว้ก่อนปักวอร์ดไว้ก่อน
teleport มาไหมไม่มี teleport เลย
ไม่มีใครมี teleport เอาแล้วเอาแล้ว ulti ก็ไม่มีเข้าไปแล้วเอาแล้วหัวร้อนแล้วครับตอนนี้ครับ
<laughs>
จีนบอกเลยว่าจีนตอนนี้นี่หัวเป็นไฟ
หัวลุกครับ Hot Head Gaming ครับแล้วก็ตีบอลลาชอนน่าจะได้ไปแบบฟรีๆทางฝ่ายของ เอ็น เอ นะครับ
และจะมาอีกตัวหรือเปล่าครับ
นะคนหาเรื่องมักจะไม่ตายเลยนะส่วนมากในเซมิตี้
นี่ไปแล้วไปแล้วครับดาชานนะครับดาชานรอ teleport ครับแล้วผู้เปิดก่อนได้เปรียบครับทีนี้ซิกเซตายเรียบร้อยครับ
อู้
เอ ดี carry ทางฝั่งของทีมครับ แอล จี แอล นะครับ L เอานะตอนนี้ครับ
ซีแอลจี
ซี แอล จี นะครับไม่ แอล จี แอล ครับตอนเรียกอเมริกาแล้วกันครับแต่ว่าดาชานครับพุ่งเข้ามาโดนผลักกลับไปครับตอนนี้อ้าวครับฮูฮีครับอยู่ด้านหน้าครับแต่มาต้าครับพุ่งเข้าไปงัดอีกครั้งหนึ่งครับและดูครับพยายามจะไล่ยิงครับสำหรับบุ๊กครับบุ๊กครับเหมือนจะยิงได้ไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่และโดนครับลังไว้โดยทางฝั่งของดาชานครับและบุ๊กครับเก็บไปได้แล้วนะครับเสียบดาชานไปและตอนนี้วิ่งหนีครับและดูครับนิดาลีค้รับพุ่งเข้ามาครับเนี่ยเก็บไปได้หนึ่งตัวครับฮูฮีหายไปแล้วครับเป็น
ปัก อ้าว อู อู้ โอ้โห
แอล เอ็กซ์ จี ครับโอ้วิ่งเข้ามาครับเหมือนว่าจะไล่ฆ่าต่อได้ไหมแต่ว่ามานาหมดแล้วครับเอาครับ
ขอสักจึก
กึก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 หนึ่งยิงกบดีกว่า
อ้าวติดกบ <laughs> เอาเปิดเข้าด้วยท่าชาน
อ่าแล้วเข้ามาเหมือนกันเนี่ยนี่คือแผนเดิมเลยนะครับเนี่ยบกมาเก็บหลังครับตอนนี้เอาครับดาชานครับจังหวะนี้เข้าสวยงามครับเก็บไปแล้วสองตัวครับสำหรับทางฝั่งของ ซี แอล จี ครับและตอนนี้ครับอีกหนึ่งตัวครับลูเปอร์ครับอยู่กลางวงครับแล้วดูครับลูเปอร์พยายามจะแทงครับแต่ว่าโดนเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับหายไปหมดครับโอ้แล้วผลักไปจังหวะนี้ครับได้สวยฮะ
ทิกเซ่ ว้า ว แต่ว่าได้แค่นั้นครับ
แต่ว่าเอาตัวเองไม่รอดครับเป็น triple kill จากฝั่งเอสมิตี้และเก็บ เอส ไปได้นาทีที่สามสิบสี่ครับสำหรับฝั่ง ซี แอล จี แผนเดิมครับ
ฟิตป๊อป
แซนด์วิชครับปากบครับฟิตฟอกปากบครับและลูเปอร์ครับเอาตัวแทงแบบนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับลูเปอร์ครับทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากครับรับ
อ้าว ที่แคบ
damage ไปเยอะครับแล้วดูครับพุ่งเข้าไปครับ เอ็มแอลเอ็กซ์
หูที่ตาย
จีครับแล้วดูครับวุกครับไล่ยิงครับแต่ตอนนี้วุกยิงอยู่ด้านหลังยิงครับยิงอยู่ครับยิงครับโอ้มัน
อ้าว วุกยิงฟรี
triple kill ครับแล้วยิงไปครับโอ้แล้วเกือบจะเป็นเป็น quadra kill ครับแต่ว่าทางฝั่งของซิกเซ
อ้าว
ครับยังยิงเป็น triple kill และยิงเป็นเก็บเป็น quadra kill ครับแต่ด้านหลังครับลูเปอร์ครับ teleport ลงมาครั้บและซิกเซครับไม่มีทางเล่นต้องยิงสู้ครับแต่ว่าตอนนี้ลูเปอร์ติดทับติดทับติดทับโดนไล่ยิงโดนยิงเอาแล้วดูว่าผลักเข้ามาแล้วแล้วดูวาง
ลูเปอร์ วู โอ้ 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 พัก
trap วาง trap ติด trap ไหมติด
เออ
trap ไหมยิงยิงยิงแล้วผลักไปยิงจังหวะนี้ขอยิงอีกดีโอ้อึดอึดอึดเข้ามาใครยิงกันโอ้โหบวกกันขนาดนี้ครับและกลายเป็นฝั่งของลูเปอร์ครับที่เก็บ
ทุบ อื ม อุ๊บ อ้าว อ้าว
เอส ไปครับเกือบจะโยน pentakill ให้เขาครับ
เอาบุกกันอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้บวกกันเหมือนกันครับแล้วมาต้าครับเข้าไปรับ damage ครับแทงไปก่อนครับดาชานครับพุ่งเข้ามาหา เอ็ม แอล เอ็กซ์ จี ครับแต่กดสัญญากันยื้อไว้ครับแย่ไปครับดูด้านล่างครับตอนนี้ดาชานครับเล็งที่มาต้าตัว
เอาแยกกันแล้ว
support ครับสามต่อหนึ่งครับมาต้ารับไม่ไหวแน่นอนครับเรียบร้อยหายไปอีกหนึ่งครับแต่ด้านบนครับมีทางฝั่งของครับเชียวหูครับพุ่งเข้ามาครับเหมือนจะไปหาทางฝั่งของดาชานครับแต่ตอนนี้ลูเปอร์ครับแทงอยู่กับทางฝั่งของเสี่ยวหูเสี่ยวหูครับตอนนี้ครับอยู่กับดาชานแต่มีคนมาอีกแล้วครับติ๊กเซติ๊กเซตอนนี้ครับตอนนี้ครับผมมีเพื่อนผมมีเพื่อนรอบนี้ผมมีเพื่อนผมเพื่อนเยอะด้วยฮะนี่ฮะเก็บไปอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โยนกันไปเอ้ยโยนกันมานี่บอกเลย
แทงฟรี ลูเปอร์ มาอีกแล้ว อ้าว แล้ว
damage เขาแรงแรง
เอาจับโดน
มาแล้วตอนนี้ครับมาดาชานครับดาชานโอ้โดนบินไปแล้วเหมือนช่วยแต่ว่าดาชานก็ตายอยู่ดีครับลูเปอร์ครับเขาไปเก็บซิกเซซิกเซครับเลือดเหลือน้อยครับแล้วโดนเรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งครับฆ่าไม่ได้ครับตอนนี้หุยครับมังกรมังกรหลงทางครับแล้วน่าจะจบเกมทันทีนะครับเพราะอยู่กันนะครับครบกันเลยห้าตัวและได้
ดาชาน วู้ อ้าว ซิกเซ แปดติด อ้าว อ้า ว
quadra kill ไว้ด้วยครับวูก
ทำอะไรครับคือดาชานอยู่คนเดียวแล้วมาทำอะไรอาบูมูพยายามที่จะยื้อเวลาแต่เขาคงจะไม่สนใจหรือเปล่า
มามา มาสนใจครับสนใจครับ
สนใจ
สนใจครับ เพราะว่าตัวนี้ครับค่าง่ายอยู่ครับ ไม่เหมือนมาต้าครับที่มี buff เพิ่มป้องกันครับ โอ้ และดูครับเดินไปคง อย่างที่เห็นเนี่ยครับไม่ต้องบรรยายอะไรมากฮะ
เห็นเห็นกันอยู่ว่าไม่มีทางเกิดทันแน่นอนครับ
โอ้ลูเปอร์เข้าถึงตัวซิกเซเร็วเกินไปครับ ไม่มีโอกาสตั้งตัวเลยฮะ
โอ้ดูหน้ามาต้าครับชนะแบบโล่งมากครับ
อืม โอ
ชนะได้ไงวะ
้เจ้าภาพครับเกมแรกฮะ ชนะไปก่อนหนึ่งเกมครับ เปิดประเด็นมาเลยครับ จากจีนครับ Royal Never Give Up ครับ หนึ่งศูนย์
น่าจะเอา
จะเอาเลยครับไม่มีมานาด้วยครับ
ไดครับ
เอ็ม เอ็ม บี โดนแน่นอนครับกิกกี้กับติ๊กครับลุมครับรุมครับนิดนิดเดียวครับเรียบร้อยครับกลายเป็นฝั่งติ๊กครับเก็บ first blood ไปที่เลนล่างครับแต่ว่าป้อมก็ยิงเก็บกิกกี้ไปได้
โอ้โอ้โอ้ ฮะไอเดอร์ครับ
อืม
เขา burst ใส่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาวิ่งต่อตามทันนะเออเอามาแล้วเอาโดนโดนมาร์คใส่
เอาเลยครับตอนนี้ครับติ๊กครับพุ่งมาหาเมเปิลแต่หารู้ไหมว่ามีคาซ่าครับรออยู่ครับและตอนนี้ครับเข้าไปยิงครับติ๊กตายไปแล้วนะครับแต่ว่าเพิร์ครับจะสามารถที่จะเก็บแก้แค้นเพื่อนได้หรือเปล่าครับโอ้โหแต่ซอสอาร์ตแกมาจากเลนบนเนี่ยมาปกป้องเพื่อนไว้ได้
โอ้ เอาตาย โอ้โอ้โอ้ เกรฟนี่ยังไงก็ไปเรื่อยๆโอ้โหจังหวะโอ้
โอ้ครับแล้วผลักมาสวยงามมากครับเพิร์ครับโดนผลักเข้ามาหาคาซ่าครับแล้วไล่ยิงกันสองคนครับเรียบร้อยครับเพิร์กโดนลุม
ใช่ฮะครับเอาครับ
โอ้ย
พยายามจะไม่ให้ตัวแท้งมี item ฮะอัดรัวๆครับเลนล่างฮะ
และอัดรัวจริงของจริงนะครับแล้วดูครับนี่ฮะยิงมาจากมุมมืดด้วยนะครับสำหรับเพิร์ครับและ
ตีกัด ตี ตี
เอ็ม เอ็ม ดี ครับตอนนี้ครับต้องหาตัวฆ่าไปด้วยสักตัวแต่ไม่ได้ครับรอบนี้
อืม มาแล้วขึ้นมาบนเอาอีกแล้วจะโดนอีกรอบครับ เอ็ม เอ็ม ดี ครับวางฮะเพลเรียกคอมเวอร์เจนนะ
หรือครับตานไปครับแต่ก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับไม่รู้จะมีใครมาหรือเปล่าครับตีแบบกล้าๆกลัวๆแล้วเกฟมาแล้วครับกิกกี้โดนลุมสองต่อหนึ่งครับพยายามจะวิ่งหนีสุดชีวิตครับ
ตันตัน เอามาแล้วมาแล้ว เออ
ulti ใช้ไปแล้วครับทุกอย่างใช้ไปทั้งหมดครับแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีฮะ
โอ้โห อย่างน้อยโอ้มา
อ้าวซอสอาร์ตครับตัว support ครับโดนไล่ยิงจากติ๊กโอ้ยติ๊กยิงแรงมากยิงติ๊กยังกระโดดแล้วเอาแล้วแปดหลบ
เออเออ เออ เออแฟดเลยลบ
ulti ครับแล้วยิงอีกหนึ่งดอกครับโอ้ solo kill จนได้ครับแล้วเหมือนเมเปิลจะพลาดครับในการผลักติ๊กฮะยังดีว่ามีป้อมอยู่ด้านหน้าโอ้โดนอาหารแทงโอ้โดนอาหารแทงโอ้ย ulti เลยฮะ
โอ้โหลบอีก เฮ้ยเจ็บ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  เจ็บโอ้ยเปิดอติเลย
ulti เลยครับและมี
อ้าว
เอ็น แอล เดินมาครับ เอ็น แอล ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาอยู่สองตัวครับและมีทางฝั่งจันหน้าครับฮิวเข้ามาจังหวะนี้ครับกลายเป็นติ๊กครับฆ่าได้อีกหนึ่งฮะและคาซ่าครับเดินมาจังหวะนี้ครับเหมือนว่าจะเก็บไปได้แล้วหนึ่งครับเก็บไปสองฮะและดูคาซ่าไล่ยิงครับไล่ยิงครับเอ็มเบอร์เอ็มเบอร์กับคาซ่าครับและดูด้านหลังครับเมเปิลพาเพื่อนมาอีกสองครับคาซ่าบอกพามาทำไมพามาทำไมผมเลิกซ่าแล้วอย่าพามาหาผมโอ้โดนเก็บขาป้อมอีกสองครับและดูครับ
โอ้ เอ้าแฟดมา อ้าว เออโอ้ยเต็มเม็ด เต็มเม็ด เต็มเม็ด ยิงยิงก่อนยิงก่อน เออทุบเลยทุบเลย เคาะ เคาะเออ
เอ็ม เอ็ม ดี ครับเข้ามาตีครับได้ฮะได้จากด้านหลังมาครับอืมแต่จบเท่านั้นครับไฟนี้
ครับแต่ว่าอาอาฝั่งนู้นทำไมไปตีกันในบ้านแล้วโอ้ทริกทริก
โอ้นี่ครับติ๊กครับติ๊กครับกด ulti ครับและพยายามจะเสี่ยงชีวิตครับอยู่กลางวงครับยิงไปจังหวะนี้ครับสู้ไม่ได้เข้ามา สองหนึ่งครับ
โอ้เอเพลเลอร์
เอ็มเพลเลอร์ครับโดนไล่มาจากเมเปิลครับและดูครับตอนนี้เอ็มเพลเลอร์ต้องวิ่งหาเพื่อนครับเพราะตัวเองอยู่หน้าสุดแบบนี้ไม่ดีครับเป็น
โอ้โห
double kill จากทางฝั่งของเมเปิลครับและตอนนี้พุ่งเข้าไปเก็บไปได้อีกหนึ่งครับไฮบริดก็เสียไปครับ เอ็ม เอ็ม ดี ครับเหมือนว่าจะไหลไปต่อครับแต่ว่าพาเพื่อนไปเก็บป้อมตรงกลางดีกว่า
อ้าวอ้าวแต่ว่าเจอเอาคืนครับเอาคืนฮะเอาบาลอนเลยฮะไม่สนครับแล้วสแกนพยายามโซนไม่ให้คาซ่าลงมาเอาไงดีเอา
คาซ่าคาซ่าคาซ่า มาไม่ได้ครับและไหลไปจังหวะนี้ครับคาซ่าน่าจะคาที่ครับเรียบร้อยไปแล้วครับ
โอ้ย
เอ็ม เอ็ม ดี ครับเข้าไปกลางวงแบบนี้ครับจะดีหรือเปล่าครับย้อนเวลากลับมาครับติ๊กครับพยายามจะได้ยิงออกไปครับเฟดคอมาครับ
อ้าวเอเพลเลอร์ เฟดคอ
เอ็น แอล ครับจะให้เพื่อนไปหาใครครับเล็งไปที่จังหวะกิกกี้ครับบอกว่าเบรกกิกกี้ไว้ก่อนครับ
เอาชนนู่น เอาล็อกเลย
เอ็น แอล ตายไปแล้วครับ เอ ดี Carry จากทางฝั่งของแปดวูมครับและตอนนี้ครับซอสอาร์ตโดนไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้เกมไหลครับด้านบนมาแล้วครับเอาตรงกลางดีกว่า
เอาโอ้ย
ยิงพยายามจะสัมผัสครับแล้วนี่ครับดูเมเปิลครับโดนดักไว้ครับ
เอาทริกทริกโดน
โอ้แต่ทิกครับฮิตเหมือนว่าจะโดนป้อมด้วยแต่ด้านหลังครับเพิร์กครับเดินอยู่คนเดียวครับป่าเปลี่ยวและเดียวดายครับตายแบบโดดเดี่ยวฮะ
อ้าวเพิร์ก
โอ้ได้ป้อมจริงครับแต่
อ้าว
เอ็ม เอ็ม ดี ครับจะขอเกี่ยวใครสักคนได้ไหม
ก่อนไปครับดีกว่าตายเพิ่มฮะ
เฮ้ยเอาแล้วเกี่ยวได้จังหวะนี้ครับจักรพรรดิครับจะล้มลงจากบัลลังก์หรือเปล่าฮะไปไล่เก็บไฮบริดก่อนเลยครับ
อ้าว
support นี่ชอบนะครับแต่
เอาเอาเอ็น แอลเอ็น
เอ็นแอล
แอล
ครับช็อกครับเจอจักรพรรดิครับเข้ามาช่วยทางฝั่งของนะไฮบริดครับและดูครับใช้
เอ็น แอล
ulti แรก ulti ครับแต่ว่าทางฝั่งของไฮบริดสตายไปก่อนครับล้มไปหนึ่งครับเอ็มเพอร์ครับหายไปแล้วฮะโอ้เป็น double kill จากคาซ่านะครับ
เนี่ยเอาแล้วครับ
เอาครับ
เนี่ยอย่างที่บอกครับเขาต้องบีบให้เอาบารอนนาชอครับและเอาแล้วฮะมาแล้วครับมาไวจากฝั่งนี้ก็ต้องมาเหมือนกัน
teleport ลงมาเลยครับสำหรับโยฟแฟตวูฟครับ เอ็ม เอ็ม ดี ครับแต่ว่าซอสอาร์ครับพุ่งเข้าไปหากิกกี้แล้วกิกกี้ครับตอนนี้ครับไม่ได้ทำ
โอ้คิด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 
damage ครับต้องแฟดออกมาครับโอ้ได้โดนตรึงอยู่กับที่ครับและมีไฮบริดครับที่ใช้ครับ
เฟดคอ
ulti ครับช่วยติ๊กติ๊กตายไปแล้วเรียบร้อยครับเสียไปแล้วหนึ่งตัวครับตัวป่าจากทางฝั่งของ จี ทู ครับและ เอ็ม ดี ครับเหมือนจะต้องถอยออกมาครับเพราะอย่างที่เห็นนะคือเขาไม่มีตัวแทงที่จะยืนได้นานและให้ เอ็น แอล ได้ทำ damage แบบฟรีๆครับต้องรีบเข้ารีบออกฮะ
ใช่ฮะ ระวังเอ็มเพลเลอร์ฮะจังหวะการยืนนะ position การยืนต้องดีครับแล้วมาไงฮะ
ปรึ๊บ ปึ๊บอ้าวเอ็มเอ็มดี
มาแล้วคอนเวอร์เจน
ครับพุ่งเข้าไปกลางวงเหมือนจะไม่โดนใครครับและได้นะครับบารอนอาชอไปด้วยครับทางฝั่งของ
โอ้เอาขโมย โอ้โคตรเจ็บ
Red Team ครับยกแฟตบูฟครับและตอนนี้ไล่ต่อแล้วฮะเอาครับติ๊กอยู่กลางวงครับยื้อได้แค่นั้นครับเนี่ยตายไปเรียบร้อยฮะและตอนนี้ครับกิกกี้ครับที่นี่เป็นตัวแทงหลักของทีม
ตายฮะ เฟดคอ
จี ทู ครับโดนเก็บไปอีกหนึ่งครับเพิร์กยืนเนียนอยู่ในดงครับและดูครับเบิร์ดคาซ่าตายฮะ
เพิร์ก เอากินกินฟรีโอ้โห
โอ้ยืนเนียนอยู่นานมากครับ
แฟตบูครับ
เอาครับภาพเดิมๆจะกลับมาหรือเปล่านะครับจะโดนแย่งบารอนอีกหนึ่งรอบหรือไม่ครับสำหรับทางฝั่งของ
วางเสา
จี ทู ครับและดูครับเข้าไปจังหวะนี้ครับเป็นทางฝั่ง blue team ที่ได้ไปแล้วนะครับทางด้านของ
เอาได้ได้ โอ้โห
จี ทู ครับบารอนอาชอแต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับพยายามจะเปิด ulti ครับเพื่อยื้อเพื่อนครับไพบิดครับแต่ว่าหายไปแล้วอีกหนึ่งคนครับเอาครับตอนนี้ครับหาใครไม่เจอหรือเธอไม่มีครับเสียไปสองแล้วนะครับสำหรับ
เอาคิดคิด
จี ทู ฮะ
นี่สำคัญที่ว่าไฟจะเป็นแบบไหนครับวางเสาครับเอ็น
บอสอาร์ตครับ
แอลยืนได้ teleport ลงมา
ไปรับ damage ครับและใช้ ulti ใส่เพลอร์ครับเพลอร์ครับโดน
โอเอ็มเพลเลอร์
damage อยู่ครับและดูว่า burst damage ไปเพลอร์ครับไม่รอดครับ เอ็ม เอ็ม ดี เก็บไปได้ครับและตอนนี้ครับกิกกี้ครับรับ damage อยู่ด้านล่างครับติ๊กครับโดนเล็งอยู่ครับตายล้มตายไปอีกหนึ่งตัวครับและดูกิกกี้ที่เป็นตัวแทงครับหายไปอีกหนึ่งครับเป็น
อ้าว
double kill จากคาซ่าครับและตอนนี้เริ่มซ่าแล้วครับแฟตบูฟเจ็ดวินาทีครับมังกรโอ้แล้วมานี่ครับมาจนได้ขวาและซ้ายดีครับจะใช้
เอาแล้วไฮบิดไฮบิดไฮบิด โอ้ย
ulti ผลักออกไปทันที
เฟดคอ
เอาครับมี teleport ลงมานะครับโอ้แต่อิมเพลเลอร์ครับต้องระวังครับโดมของ เอ็ม เอ็ม ดี เนี่ยพี่โดมประกรณ์ลำเนี่ยนี่ได้มาเป็นลำหรือเปล่าฮะเอาครับตอนนี้ครับตัวอาร์ตครับเข้าไปเบรกครับทางด้านบนครับเพิร์กครับโดนด้วย
เพิร์กเพิร์ก โอ้เพิร์ก
damage ไปแล้วโดนไล่ตามออกไปจากด้านบนครับแล้วตอนนี้เพิร์กครับมาเบิร์กกับซอสอาร์ตเพิร์กวิ่งออกไปแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้รอด
เอ็ม เอ็ม ดี เก็บเพิร์กไม่ได้ครับและใช้ ulti ย้อนกลับมาอิมเพลเลอร์ไล่ยิง เอ็ม เอ็ม ดี ครับ เอ็ม ดี ครับ จี เอ ทำงานครับแต่ว่าเพื่อนเหลือน้อยมากครับอิมเพลเลอร์ครับพยายามจะเข้าไปฆ่าแนวแต่ไม่ไหวครับแล้ววิ่งไปจบเกมแน่นอนครับโยแฟตวูฟเพราะเสียไปสามครับ
อ้าวเอ็มเพลเลอร์
จี ทู
โอ้ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ครับและน่าจะจบเกมแล้วมาเฟดคอโยนใส่เพิร์กฮะ
เอาครับนี่เพิร์กครับนี่หายไปเลยนะครับโดน burst เข้าไป และตี Nexus ทันทีครับโยแฟตวูฟชนะไปในเกมที่สองของวันนี้
เอากลับมาแล้วก็ระเบิดนะครับด้วย passive รีไดและสแนนครับแล้วก็จะพยายามตีหัวอินิกประมาณทีครึ่งแต่ว่าเขาตีอินิกแล้วโดนเสาครับแล้วก็
โอ้โหเอาเลย โอ้ทุบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย minion เยอะ minion เยอะ
minion เยอะแล้วสุดท้ายครับ
อ้า
First Blood โดยดูเก็บ
ว
kill ไปได้ครับกินเด็ดมาด้านบนครับมี
นิดเดียว
skill พร้อมครับล็อกหัวไปที่ทางฝ่ายของทรันเดอร์แล้วโดน
เออ เอ้าโดน
stun ครับชุดใหญ่แบบนี้น่าจะเสิร์ฟ
ตายฮะ
kill ให้กับทางฝ่ายของดูครับแล้วก็ stack ได้ไปที่แบงค์
ไอ้เฟเกอร์เดินมาอย่างนี้ทะลุเลยครับแล้วคงจะบีบแล้วเอาอีกแล้วฮะเท้าดินนะ
มัน มันไม่ไหวแล้วครับแล้วก็พยายามที่จะฆ่าด้วยสองต่อหนึ่งครับในป้อมเลยทีเดียวครับแล้วก็พยายามยิงฟรีฟรีแล้วก็เรียบร้อยครับ
เอาดุ ฮะไปก็เท่านั้น
เก่งมากเจ้าหมาแล้วแบงค์โดนป้อมยิงแต่ว่าแฟนหนีมาได้แล้วก็กด ultimate เพื่อยื้อเวลาครับโตมัสครับโดนชุดใหญ่จังหวะนี้น่าจะต้องตายไปอีกหนึ่งคน double kill โดยแบงค์ครับ
ครับผมฮะ
บานาน่าไม่โดนนะแต่ว่าโอ้ชาวคณะนี่มานะชิงฉับทัวร์ครับ
เอาจน
พยายามล่อไปแต่ว่าแบงค์กับเฟเกอร์โดนจับครับแต่ว่าโดน
โอ้โหดับเบิลดอท
burst หายไปเลยครับ double โดนครับด้านหลังครับวูฟจะเข้ามาช่วยกับแบงค์แต่ว่าแบงค์ตอนนี้นี่เหมือนจะต้องตายไปก่อนแล้วครับเฟเกอร์เข้ามาในป้อมครับพยายาม
สักคนได้ไหม
burst อาชูไปได้เป็น double kill เฟเกอร์ด้านหลังครับแบงค์กับวูฟพยายามวิ่งหนีแต่จะเข้าหรือจะออกครับเหมือนว่าจะเข้าแทนครับมันอยากจะฆ่าเหลือเกินนะหาคนเลือดน้อยแล้วไล่ฆ่าไหมหรือไม่เอาครับไม่เอาถอยดีกว่าครับ
หิว อยู่ฟาร์มเฉยฮะ
นี่สองต่อหนึ่งเขายังไม่โกครับมาตีป่าเพื่อ stack หรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับแล้วก็เอาแล้วทำอะไรครับ
โอ้โดนกัด
อ๋อแบบนี้นี่เองครับเพราะว่าเฟเกอร์ teleport ลงมาแล้วก็กดล็อกหัวใส่ใครดีตัวนี้ละกันครับทางฝ่ายของกากัสน่าจะต้องละลายหายไป
โอ้เอ็มสิบคาร์ด กีผิดเหลี่ยมไปนิดหนึ่งไงโพสิฟคาร์ดฮะ
ส่วนนารุนี่โอ้โหสามต่อหนึ่งครับ
นารุ ไม่สนนะหูสน
ชะตาน่าจะขาดหรือเปล่าแต่ว่าโดนล็อกครับ
เอ้าไปเฉยเออโดนล็อก
ไล่ตามต่อแล้วก็ตามต่อ cooldown แบบนี้มาแล้วแต่ว่าแฟดข้ามกำแพงมาได้นารุน่าจะต้องหายไปเหมือนกันครับอ้าวแล้วเฟเกอร์ลัสไปได้เฉยครับ
ทางฝั่งของซูเมแมสซีแบบ
โอ้แฟดไปล็อกแล้วก็ละลายทันทีแน่นอนครับทางฝ่ายของอาชูครับ
อ้าว
รวดเร็วเหลือเกินครับการ burst ครับ อ้าวจับได้ครับจังหวะนี้นารุหายเป็นผุยผงแล้ว double dose ครับรอบนี้ไม่น่าจะได้ ten point to double door
ฮะ ไปแล้วครับยังไม่ได้ ten point ฮะติดลบฮะอย่างเงี้ย
นั่นบอลนาชอครับ
ครับ โอ้เห็นว่าอาเซียตายครับทุกอย่างก็น่าจะเอาอะไรไม่ยากครับโอ้
พงเข้าไปหาตัวป่าครับโซมานัสครับพยายามที่จะโบกต่อแต่ไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีครับแต่ว่าทางฝ่ายของอาชูมายิงคัลลิงสวนไม่ได้ด้านล่างทาวดินโดนหัวอยู่พยายามยื้อไปยื้อมาแต่กลายเป็นว่าดูต้นทุนหนีแทนแล้วกลายเป็นว่าขโมยบาลาชอไปได้ครับทางฝ่ายของโซมาสก่อนที่จะตายไปครับในจังหวะนี้ขโมยบาลาชอจากทางฝ่ายของทีมเกาหลี
เอาดุกดุกดุก เอา
เอช เค ที ไปได้แล้วจังหวะจังหวะนี้จะรอดกันหมดหรือเปล่าทางฝ่ายของซูเปอร์แมสซีฟครับเหลือเพียงแค่อาชูกับดับเบิลโดสครับเรซันดิกส์นะครับ
อ้าว
burst นะฮะ แล้วก็พาเล่นคอมโบเจนครับแล้วได้เข้าไปล็อกได้ไหมไม่ได้ครับหวดกลับไปแต่ว่าโดนใครโดนคาม่า
วาง
support ครับแล้วจะมาโดนตายไปก่อนแล้วคนระเบิดทางฝ่ายของแบงค์เข้าไปได้แต่ว่าแฟนนีออกมาได้เหมือนกัน
โอ้ย เจอสโลทีเดียวก็ตายแล้วครับเมื่อกี้นาโร่
โอ้พยายาม burst ใส่กันแล้วยิงเก็บ kill ทางฝ่ายของไอชูไปได้ครับแล้วก็ตามต่อในจังหวะนี้ไล่เข้าไปในบริเวณด้านในของเลนกลางครับแล้วได้ครับแบบ I don't care เฟเกอร์ล็อกเข้าไปในจังหวะนี้ครับแล้วก็ได้มาโดนตายไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูค่อนข้างที่จะยากนะครับ
คือตอนนี้บอกว่ามันยากจริงๆครับแล้วไงนารูพยายามแทงอยู่แล้วสไลด์เข้ามาเอ้ย
เอาเข้ามาทำไมครับออกจากวงไปแล้วแล้วแบงก์ก็บอกว่า I got the blank space baby เก็บคิวไปได้ครับ
ไปครับแหม
แล้วจบเกมเลยครับ โอ้โห จะจบได้ไหมต้องดูกันครับ มีทราวดินคนนี้ล็อกไตครับ combo ชุดใหญ่ครับสองล็อกครับเป็นชาวร็อกแล้วก็ละลายเป็นเอสจากทางฝ่ายของ
เอาล็อกล็อกสองล็อก โอ้โหโอ้โห
เอส เค Telecom ที วัน ครับ แล้วก็น่าจะเป็นการจบเกมโดยทีมเกาหลีนะครับที่ได้แต้มเหนือ Wild Card ไปนั่นเองนะครับในเกมที่สามของวันนี้ครับ
ครับผมเคลียร์ครับตอนนี้เรียบร้อยครับ เอส เค ที ครับสามารถเอาชนะ International Wild Card ไปได้ครับ Super Massive